Mango ทีวี สายพันธุ์ความบันเทิงรสชาติใหม่ มากรส หลากสี ทีวีทางเลือกใน Smart Entertain สวัสดีครับ ผม tom สุวรรณนาแพง นิสิตคณะนิเทศศาสตร์ ชั้นปีที่สอง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ถ้าถามผมว่าทำไมอยากเป็นนักข่าวล่ะครับ ตอบได้คำเดียวครับว่ามันใช่ มันโดน และชอบ หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมก็ทำมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทำงานสายเรียนต่างๆ แต่แล้วผมก็ต้องมาจบที่นักข่าวนั่นเอง ตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่ที่วิทยุจุฬานะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ในช่วงนิสิตกับสังคมนะครับ ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับนิสิตแล้วก็สังคมของเรา ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว และก็ยังทำงานอย่างอื่นอีกมากมาย ทั้งด้านการพูดพิธีกรต่างๆ เพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวว่ามันใช่ มันชอบ และมันโดด และสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝากกันไว้ว่า อยู่เพื่อตน อยู่แค่สิ้นลม อยู่เพื่อสังคม อยู่ชั่วดินฟ้า ขอบคุณครับ